วี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ เกื้อหนุนอคติเชื่อลัทธิอันธพาลแค่นำมันมาบ้านเมืองเรา หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชัน แต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นข้า ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินก็โกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกกระจาย ปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวาย เพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเอง คนใดหลงชมชาติอื่น ชาติเดียวกันเขายืนข่มเหง ได้สินทรัพย์เจือจางก็ประหารไทยกันเอง ชาติอื่นเกรงดังญาติของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดขายตนขายชาติ ได้โอกาสชี้ทาง
ครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนสบายดีพี่น้องลาวเชียนอยู่ทั่วทุกมุมโลกและก็สบายดีพี่น้องลาวเฮาที่สปปลาว และก็สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ไลฟ์สไตล์บายสิทธิศักดิ์ทุกๆคนด้วยครับเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับเนาะของพี่น้อง เอฟ ซี เฮาหลายๆคนรวมทั้งผมพร้อมบรรยากาศวันหยุดพักผ่อนก็พากันติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนาะครับเนาะ ส่วน <coughs> ช่วงนี้ทางพี่น้องสปป.ลาวผมก็บ่ได้อัปเดตข่าวสารให้รับฟังปานใดเนาะ แต่ก็มีข่าวที่โด่งดังอยู่ได้ครับ ที่เป็นเอ่อโหนกระแสอยู่ครับ ทางพี่น้องทางสปป.ลาวเฮาก็เป็นโหนกระแสอยู่เรื่องนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมสิเอ่อเอาข่าวสารมาอัปเดตลงให้พี่น้องฟังในมื้อต่อไปเนาะทางพี่น้องส สปป.ลาวเฮาก็เป็นข่าวดังอยู่ครับ ทาง เอฟ ซี โซเชียลบ่ได้หลับบ่ได้นอนติดตามข่าวกันอยู่ครับผม แต่มื้อนี้เอามาเว้าทางพี่น้องประเทศไทยของเฮาเนาะครับเนาะที่ทุกคนก็ติดตามกันอยู่ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเกี่ยวกับเอ่อ <coughs> หลายๆอย่างที่มาที่ไปเรื่องนี่แหละครับ ปัญหาของของประชาชนและของประเทศชาติณตอนนี้นะครับ ผมเอาภาพนี้ขึ้นมาเนาะครับเนาะก็คือ No Casino in Thailand แม่นบ่ครับ มันสิมีที่มาที่ไปของมัน No Casino in Thailand ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ไลฟ์สไตล์บายสิทธิศักดิ์เนาะครับเนาะได้ติดตามข่าวเบิ่งข่าวมาตลอดก็พอสิมีไกด์นำทางอยู่เนาะครับ คือโตนี่นี่ก็คือพรบสถานบันเทิงครบวงจรแม่นบ่ครับ Entertainment Complex ตัวนี้ มันบ่มีอยู่ในนโยบายหาเสียงนะครับ มันบ่มีอยู่ในนโยบายหาเสียงของเอ่อพรรคเพื่อไทยรัฐบาลนะครับ แม่นบ่ครับ เป็นหยังบัดคือว่าโห มาเร่งมารีบแม่นบ่ครับสิเปิดให้ได้เด็กก่อนสิไป ซอยกู้ชีพไอ้ตึกสตงถล่มแม่นบ่ครับ เร่งรีบคักอีหลีเด้ไอ้พรบไอ้ Entertainment Complex ตัวนี้ เต็กก่อนไปซอยผู้ประสบภัยตึกถล่มสตง แม่นบ่ครับอันนี้สังเกต เอาเข้าสภาแหน่ซึ่งบ่ได้อยู่ในนโยบาย ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน เสียงคือสิออกอยู่แม่นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ สบายดีเด้อครับที่เข้ามาเอ่อ เบิ่งอยู่นำกันตอนนี้ครับผม อันนี้เรื่องคาสิโนเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือนโยบายหาเสียงที่ให้ไว้ ก็เลยเปรียบเทียบให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งว่า ไอ้พรบสถานบันเทิงครบวงจรเพิ่นนี่ มันคือเร่งรีบคักแท้ ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่า นี่แหละ นโยบายที่เพิ่นเคยไว้ให้ตอนหาเสียงที่ นโยบายเศรษฐกิจเอ่อ มหาภาค ตัวที่สี่เห็นบ่ครับคนไทยอายุ สิบหกปีขึ้นไปจะได้ เงินกระเป๋าตังค์เห็นบ่ครับที่เขาได้ดิจิตอลวอลเล็ตนี่แหละครับ อ่าตัวนี้ทำไปได้สอง สองภาคแม่นบ่ครับแต่ภาคเอ่อกลางคนอย่างไทเฮานี่ก็คือยังบ่ทันได้ แล้วก็นโยบายอื่นๆ ซึ่งมันบ่บ่บ่มีในแผนที่สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับไอ้ตัว คาสิโน แม่นบ่ครับ อ้าวบัดนี้ให้เห็นภาพ ต่อไป พี่น้อง จำได้บ่ครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งเมียวดีประเทศพม่า นี่แหละครับ ที่ เริ่มให้พี่น้องได้เห็น คอลเซ็นเตอร์ฝั่งพม่า ผู้ติดตามและผู้อภิปรายในสภาต้องให้เครดิตท่านรังสิมันต์โรมพรรคประชาชนเพิ่นเป็นผู้ติดตามผู้อภิปรายผู้ให้ข้อมูลแม่นบ่ครับ ถ้า เอฟ ซี เฮาตามข่าวอยู่ช่วงนั้นน่าจะจำได้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งพม่าอันนั้นก็โอ้เพื่อสิดำเนินการได้แม่นบ่ครับได้รับข้อมูลจากสสพรรคฝ่ายค้านแม่นบ่ครับพรรคประชาชนคุณโรมขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นจังเหตุการณ์จังได้มีการตัดน้ำตัดไฟไปจากหน่วยงานรัฐบาลและก็สมช.ซึ่งรัฐบาลกำกับแม่นบ่ครับเนี่ยตามแนวชายแดนตอนนั้นตัดน้ำมันพร้อมแถวท่าขี้เหล็กแม่นบ่ครับบ่ส่งมอบน้ำมันนะครับเนี่ยเหตุการณ์ณตอนนั้น เอฟ ซี เฮาก็คือสิจำได้เนาะครับเนาะณเมื่อวานทางทีมงานของนั่นเพิ่นออกมาบอกนะนายกเรียกหน่วยงานความมั่นคงถกแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์วันจันทร์ก็คือมื้ออื่นนี่เรียกนะครับแต่ยังบ่ทันประชุมยังบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่งจะเรียกอ่าผมจะให้เห็นภาพไปเรื่อยๆแต่ผลงานที่ปราบปรามมาก่อนหน้านี้ฝั่งฝั่งตะวันตกก็คือผลงานของคุณรังสิมันต์โรมที่ให้ข้อมูลที่อภิปรายในสภาถ้า เอฟ ซี จำได้เนาะครับเนาะนี่เพิ่งตื่นได้เลยครับนี่เพิ่งตื่นแสดงว่าเพิ่งตื่นจากที่อยากได้อะไรจัดให้แม่นบ่ครับเพิ่งตื่นออกกะซิอ่าเดี๋ยวรอเบิ่งวันจันทร์สิมีเอ่อฝ่ายใดเข้าแด่รัฐบาลสมช.ก็เท่ากับหน่วยงานเดียวกันแม่นบ่ครับเพราะผู้กุมอำนาจสังเกตได้จากรายงานของ ยู เอ็น เกี่ยวกับ อ่าศูนย์กลางไซเบอร์แม่นบ่ครับ ด้านบนซ้ายนะครับนั่นน่ะเป็นฝั่งพม่าที่ก่อนหน้านี้ที่ที่เขาจัดการตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตไอ้บ่ส่งน้ำมันอย่างไปนะครับ นั่นแหละคือฝั่งพม่า ฝั่งตะวันออกนะครับ เบิ่งฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันออกสำคัญเลยเห็นบ่ครับเงียบกริบเพราะทั้งเบิดทั้งมวลมันก็คือผลประโยชน์ ซึ่งตรงนั้นพอถึงอีกสักระยะหนึ่งน่าจะมีคลิปออกมาแน่นอนครับ เกี่ยวกับผลประโยชน์ทางฝั่งตะวันออกที่มันมาก อันนี้คือแผนที่ที่ทาง ยู เอ็น เพิ่นสำรวจและเพิ่นได้ข้อมูลและเพิ่นเอ็ดออกมาเห็นบ่ครับฝั่งไอ้กัมพูชานี่เต็มเลยเห็นบ่ครับ ที่อยู่ใหญ่ๆตัวนี้ก็ปอยเป็ดนี่ครับ ขึ้นมาทางนี้ก็ทางช่องจอมเลยนะครับเนี่ยเห็นบ่ติดชายแดนเฮาเลย เหตุการณ์ชายแดนมันก็เลยบ่สงบ และการที่สิไปเอ็ดเอ่อเคยมีเอ่อ เอฟ ซี บ่ผมบ่หรือหลายๆคนเขาต้องการให้เอ็ดฮั้วชายแดนนะที่สิสกัดกั้นเอ่อผีพนันทั้งหลายที่ข้ามไปเล่นนะครับ ยาก ยากเพราะหยังผู้ที่สิอนุมัติก่อสร้างให้เอ็ดงบประมาณกับรัฐบาลสมชที่ควบคุมดูแลอยู่ มันเป็นไปบ่ได้ที่เขาเขาสิอนุมัติเอ็ดเพราะว่า เขาเสียประโยชน์ได้แม่นบ่ล่ะครับ เขาก็สิอ้างอย่างเดียวแล้วก็คือว่าปักปันเขตแดนยังไม่สำเร็จ แต่จริงๆ คือเขตแดนนะปักปันเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้ว ถ้าเกิดทำก็ทำช่วงคลองก่อนแม่นบ่ครับ เนี่ยมันก็สามารถสกัดกั้นได้เพราะข่าวหว่างวันศุกร์ที่ออกมาข่าวอย่างวันศุกร์ที่ออกมาเห็นบ่ครับ ข้ามช่องทางธรรมชาติไปจับได้ยี่สิบกว่าคนนะเห็นบ่ครับ ถ้าเกิดเอสตลอดแนวคลองหรือว่าชายแดนที่เป็นแบบตลิ่งกันตลิ่งพังบวกกับตาข่ายเข้าไปนะครับ สามารถสกัดกั้นได้แน่นอน และก็สแกนคนเข้าออกได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ทาง ฝั่งคาสิโนเพิ่นก็เสียผลประโยชน์แหละทีนี้แม่นบ่ล่ะครับนั่นแหละเขาก็เลยยื้อนี่ครับแค่ตรงปอยเป็ดนี่ครับสิบ สิบปลายสถานเล่นคาสิโนมูลค่ามหาศาลซึ่งตรงนั้นเราก็ต้องรอส่วนที่เกี่ยวข้องที่เขาเจ้ามีข่าวมีหยังออกมาแม่นบ่ครับเราก็สิได้รับรู้ข่าวสารไปนำกันแต่ทีนี้เราเห็นข่าวเราเบิ่งข้อมูลตามที่เห็นก็คือนี่แหละครับมันคือความเป็นจริงในเมื่อฝั่งรัฐบาลสมช.อึอึอะอะแม่นบ่ครับฝ่ายปฏิบัติหน้างานก็คือทางกองทัพภาคที่สองแม่ทัพภาคที่สองเห็นบ่ครับเพิ่นมีกฎอัยการศึกเห็นบ่ครับเพิ่นประเมินสถานการณ์เพิ่นลงมือทำเลยเห็นบ่ครับช่องสายตะกูปิดด่านจากเบาไปหานักนะครับนี่ปิดด่านแล้วถ้าตัดไฟตัดเน็ตบ่ส่งน้ำมันมันก็สิหนักหนักหนักขึ้นเลยทีนี้เดือดร้อน พันเปอร์เซ็นต์แต่นี่เพิ่นทำตามเอ่อหน้าที่ของเพิ่นที่เพิ่นประเมินหน้างานแล้วเนี่ยเพิ่นรัฐบาลบ่เฮ็ดหยังนี้รอแม่นบ่ครับและก็สิทยอยเห็นบ่ครับช่องสงำช่องจอมทยอยถ้าเกิดสถานการณ์เพิ่นประเมินเลยเห็นบ่ครับผลประโยชน์ผีพนันทั้งหลายนำเข้าส่งออกทั้งหลายมันก็สิมีผลกระทบแต่ผลประโยชน์ที่แท้จริงเนี่ยก็คือเกี่ยวกับคาสิโนแหละครับเนี่ยถูกปิดไปสองเอ่อสองจุดนี้ช่องสงำกับช่องจอมนี่ก็โอ้โหผลกระทบแน่ดิ้นตอนนี้ดิ้นดิ้นนักนะครับเห็นบ่ครับฮุนมาเน็ตก็ดิ้นนักทำท่ามามาปิดมาปิดก่อนเฮาซ้ำเห็นบ่ครับเพื่อเป็นการตอบโต้แต่จริงๆแล้วเม็ดเงินของเขานะที่ผมมาเห็นก่อนหน้านี้คนเข้าไปเล่นพนันในคาสิโนนะเขาเขารับเงินตรงนั้นเนี่ยตัดเน็ตตัดไฟ รบแบบบ่ต้องบ่ต้องรบนะครับ นี่ชนะแล้ว ในเมื่อรายได้ขาดสิไปทางไหนได้แม่นบ่ล่ะครับ วกกลับมาทางรัฐบาลได้บัดนี้เห็นบ่ครับ เริ่มมีการแบ่งเค้กกันแล้วบัด คือคือเรื่องเรื่องไอ้ทางทางฝั่งตะวันออกในเงียบกริบเลยนะครับกำลังมาสารวนอยู่ทางพีและแบ่งเค้กแล้วให้พี่น้องเห็นภาพ ซึ่งผมจั่วหัวมาก็คือถ้า ถ้าตำแหน่งนายกยังเป็นอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งอยู่อำนาจต่อรองกับเขมรครับ ไทย ไทยบอกตรงๆเลยบ่มีอำนาจต่อรองครับ แต่ถ้านายกลาออก และได้แคนดิเดตนายกคนใหม่มาตามภาพที่ผมขึ้นให้เบิ่งข้างบนอำนาจต่อรองของฮุนเซนกับเขมรนี้นะครับ ลดลงทันที เพราะคนละคนแหละครับ เปลี่ยนคน การเจรจาการต่อรองก็เป็นคนละอย่าง อันนี้ผมเชื่อมั่น แต่ถ้าตราบใดที่นายกยังเป็นคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ การเจรจาการต่อรอง ไทยเฮาเป็นรองแน่นอนครับ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเลยครับเด้อแต่ในส่วนผมผมคิดเห็นในส่วนนี้ว่าอำนาจการต่อรองถ้านายกยังเป็นคนเดิมอยู่ คุณอุ๊งอิ๊งอยู่อำนาจต่อรองเขมรนี่สูง แทบสิสามารถ control เฮาได้ ซ้ายหันขวาหันได้อย่างที่ฟังในโทรศัพท์ที่โทรหากันนั่นแหละครับ จนจนเขมรกล้าเว้าได้ครับ ไม่มียุคไหนที่ไทยกลัวเขมรเท่ายุคนี้แล้วนะเห็นบ่ครับนี่ในเมื่อ ทางรัฐบาลสมชบ่นั่น ท่านแม่ทัพของเฮาเพิ่นทำหน้าที่เพิ่นบีบบีบสถานการณ์ คือเป็นการต่อรองไงครับ เห็นบ่ครับ เพราะเขาก็ตั้งกองกำลังเขาบ่บ่ได้ถอยเนาะจ่อเฮาไว้อยู่เนาะแถมเขากดหัวเฮาอีกต่างหากในเรื่องทั้งเรื่องข่าวสารเรื่องทุกอย่าง ถ้านายกลาออกเนี่ยโอ้ผมก็ชื่นชมในสปิริตความรับผิดชอบ ถ้าเกิดทำอย่างที่ว่าได้ เพราะผู้นำคนใหม่ นายกคนใหม่มันก็สิเปลี่ยนอำนาจ เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนการจัดการครับ ตอนนี้ก็ให้กำลังใจกองทัพเต็มที่เลยครับในการทำหน้าที่ เลยชี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เห็นว่านี่แหละ คือผลประโยชน์ ถ้าผลประโยชน์ตัวเอง เรื่องตัวเอง แต่เอามาเป็นเรื่องของชาติเรื่องของประชาชน มันก็บ่แฟร์มันก็บ่ถูกแม่นบ่ล่ะครับ ก็เลยให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เห็นที่มาที่ไปว่าผลประโยชน์ฝั่งตะวันออกนี่ฝั่งกัมพูชานี่มันหลาย เพราะคาสิโนมันเป็นแหล่งทำเงินแม่นบ่ล่ะครับ นั่นแหละ ซึ่งเราก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าในส่วนของผู้มีอำนาจทั้งหลายของไทยไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันหรือเปล่า ซึ่งประชาชนและก็หลายๆคนสงสัยนั่นแหละครับ ลองติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ อันนี้ไลฟ์สไตล์บายสิทธิศักดิ์ก็เอามาเว้ามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาได้เห็นได้ฟังส่วนที่มันเป็นไป อย่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรแม่นบ่ครับนั่นแหละ คือมาเร่งมารีบคักปานที่ไปซอยผู้ประสบภัยตึกสตงถล่มแท้นั่นแหละครับ แล้วไฟอินเทอร์เน็ตน้ำมันฝั่งเขมรนี่ตะวันออกนี่คือบ่กล้า คือบ่กล้าตัดเขา ต้องให้กองทัพพี่น้องทหารเราทำการเองโดยการใช้มาตรการระดับเบาไปหานักนะครับ เห็นบ่ครับ ทางฝ่ายรัฐบาลเพิ่นสิออกข่าวเองนะว่าสิเรียกประชุมเห็นบ่ครับ เรียกประชุม เดี๋ยววันจันทร์เพิ่นสิมีประชุมอยู่บ่เกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครับ อ้าว พี่น้องเขามีแนวใดก็แชทเข้ามาคุยมาลมกันแนะนำกันได้ครับเด้อ มื้อนี้มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องเขาฟังว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างทางฝั่งกัมพูชานี่ประเทศไทยเฮาฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสภาความมั่นคงแห่งชาติที่เพิ่นดูแลกันอยู่ที่เพิ่นคือเงียบกริบแท้ เพิ่นคือบ่แอคชั่นมากไปกว่านี้อ่าอันนี้สถานการณ์บ้านเฮาเนาะครับผมณตอนนี้อ้าวสำหรับมื้อนี้ก็อัปเดตข่าวสารให้พี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันกับพี่น้องทางสปป.ลาวเฮาก็ที่รับฟังข่าวสารก็ยังมีโหนกระแสอยู่เด้อครับเด้อเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวน่าจะบอกพรุ่งนี้กับมื้ออื่นเดี๋ยวผมสิเอาหัวข้อมาให้พี่น้องฟังว่าโหนกระแสทางเมืองลาวที่กำลังดังกันอยู่ตอนนี้เป็นหัวข้อใดให้พี่น้องลุ้นตามไลฟ์สไตล์บายสิทธิศักดิ์ที่นำเสนอพี่น้องต่อไปเนาะครับเนาะอ้าวมื้อนี้ก็ขอขออบขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดของไลฟ์สไตล์บายสิทธิศักดิ์มื้อนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงทุกคนอ้าวมื้อนี้ก็ขอล่ำลาไปสำนิราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับสบายดีทุกคนเด้อครับเด้อขอบคุณครับครับสวัสดีครับ